สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตค่ะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ สำหรับเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ ว่าแนวทางชีวิตจะเป็นยังไง ก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเอ่อใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท เอ็ม เอ เค จี วาย พี เอส วาย หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง เก้า เป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันว่า เดือนมกราเนี่ย ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยแนวทางชีวิตเป็นยังไง เริ่มต้นจากตัวตนเขาก่อนเลยนะ ก็ เอ่อ สำหรับเดือนมกราเนี่ย ใครที่ทำงานเป็นทีมงานเนี่ย ถือว่าดีนะ ทีมงานบริวารให้ความร่วมมือในการดำเนินงานด้วยดี ยิ่งถ้าเป็นงานที่ เกี่ยวข้องเรื่อง เอ่อ สิ่งสวยงาม เช่นพวก ของสวยงาม ของชำร่วย หรือแม้แต่ถ้าคุณเป็นพวก เอ่อ wedding planner ก็ได้นะ ถือว่าดีค่ะ ซึ่งแบบเป็นช่วงที่คุณจะงานเยอะ แต่ก็ดีตรงที่ว่าทีมงานให้ความร่วมมือกับคุณเป็นอย่างดี ในตำแหน่งการเงินของคุณเนี่ย เอ่อ การเงินของคุณเนี่ย คุณอาจจะต้องลุยสักนิดหนึ่ง นะ แต่ว่า คุณจะมีรายได้หลายทาง ไม่ใช่แบบได้ได้งานแบบหรือได้เงินจากรายได้ทางเดียว แล้วถ้า มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องหมายถึงว่าในในแง่ของการ งานของคุณเนี่ยมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยยิ่งดีเลย มันจะยิ่งทำให้คุณได้ได้เงินมีรายได้เกิดขึ้นนะ เอ่อ สำหรับเดือนมกราคมเนี่ย ถ้าคุณ คอยติดต่อเข้าหาผู้ใหญ่ เขาจะให้ความเมตตากับคุณมาก เขาจะคอยส่งเสริมคุณ คอยผลักดันคุณ คอยแนะนำคุณ ในทางที่ดี คุณจะ เอ่อ ได้รับการเกื้อกูลหรือว่าว่าอีกในอีกแง่หนึ่ง ถ้าเกิดสมมติว่า คุณ เอ่อ เข้าหาผู้ใหญ่ที่มียศมีตำแหน่งด้วยอ่ะยิ่งดี เขาจะให้ความอุปถัมภ์คุณเป็นอย่างดีเลยนะ แล้วเขาก็จะแนะนำ connection ใหม่ๆให้กับคุณด้วยค่ะ เอ่อ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ้างนะ แบบ เอ่อ เหมือนกับ ไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าที่ควร คือถามว่ามันเดินทางเยอะขนาดนั้นไหม ไพ่ใบนี้บอกว่าไม่ได้เดินทางเยอะขนาดนั้น แต่ก็ ไม่ได้อยู่บ้านแบบ เออ อาจจะเดินทางแบบว่าอาทิตย์หนึ่งไปสองวันสามวัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาอยู่อีกห้าวันไปอีกสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วอาจจะทำให้คนที่บ้านรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะ หรือถ้าใครที่คิดว่า เอ่อ จะเดินทางแล้วพาครอบครัวไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไปกันทั้งหมดนะ อาจจะมีบางคนได้ไปบางคนไม่ได้ไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้า เอ่อ ในตำแหน่งปุตตะเนี่ย ถ้าใครที่กำลังคิด เรื่องจะมีลูกเนี่ย อาจจะต้องระวังนิดนึงนะว่า เอ่อ อาจจะ ลองเลื่อนไปก่อนดีไหม เพราะว่ากลัวว่า เอ่อ อาจจะไม่แข็งแรงเท่าที่ควร หรือถ้าเกิดคุณต้องการที่จะได้ลูกจริง คุณอาจจะต้องไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ เพื่อที่จะได้ลูกมา แต่ถ้าในอีกแง่หนึ่งมีคนมาชวนคุณไปทำงานหรือ เอ่อ ร่วมงานเริ่มงานใหม่ๆเนี่ย คุณต้อง ลองไตร่ตรองดีๆก่อนนะ เพราะว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเท่าที่คิด หรือถ้าคุณไม่แน่ใจเนี่ยว่า คนคนนี้คุณควรจะร่วมงานด้วยไหม เอ่อ กับโปรเจกต์ใหม่ที่เขามานำเสนอเนี่ย คุณลองไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะ คือเช่นแบบว่า เออ งานเนี้ยคนนี้เอามาให้ดีไหม ถ้าไม่ดีก็ขอให้ แยกย้ายจากกันด้วยดีก่อนที่จะมีปัญหา หรือก่อนที่จะเริ่มโครงการขึ้นมา เพราะว่าดูแล้วเนี่ย มันฟังแล้วมันดูสวยหรู แต่ไม่แน่ใจว่าเดินหน้าแล้วจริงๆแล้วจะดีหรือเปล่า เอ่อ ถ้า มีใครเข้ามาแล้ว เอ่อ ในตำแหน่งมรณะเนี่ย สมมุติว่าอันนี้เป็นไพ่ที่ต่อเนื่องแล้วมันดูแล้วมันก็ค่อนข้างกระทบกัน ยิ่งถ้าแบบว่ามีใครที่เข้ามานำเสนออะไรให้กับคุณเนี่ย บอกว่าตัวนี้ดี น่าสนใจชวนคุณไปร่วมงานด้วย ให้คิดเหตุและผลดีๆก่อนนะคะ ว่า เราควรร่วมงานกับเขาด้วยจริงๆหรือเปล่า เพราะว่ามันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดก็ได้ เอ่อ ไพ่ใบนี้นะคะ ในตำแหน่งปัตตนิเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่าคู่เป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนอาจจะช่างเจรจาด้วยค่ะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนเก่ง ประชาสัมพันธ์เก่ง เรียกว่าถ้าเกิด เอ่อ คู่ของคุณเนี่ย ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยถือว่าดียิ่งเป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ด้วยเนี่ยถือว่าเขาเป็น เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะ แต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีทำให้คุณหงุดหงิดจากการช่างเจรจาของเขาก็ได้ หรือถ้าเกิดใครเข้ามาเสนอตัวแบบเป็น partner คุณร่วมงานกับคุณเนี่ย แล้วงานนั้นน่ะเกี่ยวกับการสื่อสารต่างประเทศ การทำโซเชียลออนไลน์ หรือ เอ่อ อะไรที่เกี่ยวกับทางไกลเนี่ย ก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าด้วยไพ่ที่มันขึ้นมาสองใบเนี้ย ให้ลองไตร่ตรองดีๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ ในตำแหน่งอริเนี่ย เอ่อ ช่วงนี้ถามว่ามันมีอะไรที่แย่มากไหมสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ก็ไม่ถึงกับแย่มาก แต่ว่า เอ่อ ถ้าใครมานำเสนออะไรคุณ อย่างที่บอกไปอันนี้ขอย้ำนะ แล้วเป็นทั้งไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ใน ใน ในสองอันเนี้ย ถือว่ายังไม่โอเค เขาอาจจะนำเสนออะไรที่แบบแลดูดีแบบได้เงินได้ทอง แต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด แล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่อง เอ่อ การที่ เอ่อ เขาบอกว่าอะไรอะ เหมือนกับนำสิ่งผลตอบแทนที่แลดูล่อใจอะ มา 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 มาเสนอคุณน่ะนะ ขอให้คุณไตร่ตรองตรงนี้นิดนึงก็ดีนะ ต่อไปในตำแหน่งการงานเนี่ย การงานของคุณเนี่ยนะ ถือว่า เอ่อ ผู้หญิงค่อนข้างให้คุณนะ หรือถ้าเกิดคุณมีหน้าที่หรือว่ามีงานอะไรเสริมเพิ่มเติมที่ผู้หญิงแนะนำหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ของสวยงามหรือเกี่ยวกับเรื่องอสังหาเนี่ย ถือว่าดีนะ คุณลองพิจารณาก่อนแล้วกันนะว่าแบบมันโอเคไหม ถ้าเกิดคนนี้แนะนำมาแบบนี้ แต่อย่างที่บอกให้คิดตามเหตุและผลนิดนึงว่ามันได้จริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ทีนี้ โชคลาภของคุณเนี่ยน่าจะดีถ้าเกิดว่ามันมาจากทางคนแก่ เพราะว่า ตามที่เราดูไปเนี่ยนะทั้งสองใบเนี่ยบ่งบอกว่าคุณ ถ้า connection ของคุณอะ มาจากคนที่อายุมากกว่าเลยก็จะดีนะ แล้ว แนะนำนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ให้ ไหว้ เอ่อพ่อปู่ฤาษีก็ได้นะ หรือพระเก่าแก่เช่นหลวงปู่ทวดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการเสริมดวงของคุณในเดือนมกราคมนะ ก็โอเคค่ะ ขอจบคำทำนายให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์แต่เพียงเท่านี้ เอ่อ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาได้ที่ไลน์ส่วนตัวที่ขึ้นหน้าจอหรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วขอให้คนวันจันทร์เนี่ยในปี สองห้าหกสี่ เนี่ย ประสบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ประสบความสำเร็จนะ ประสานงานใครก็ขอให้เจอเจอคนที่จริงใจ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ